แจ้งข่าวสารเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกห้า นะครับผมท่านผู้ชมครับคลิปนี้ผมจะมายืนยันว่าเงินที่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าเงินผู้พิการนะครับเข้าบัตรจริงนะครับผมรวมถึงการติดตามเงินค่าเสี่ยงภัยอสมซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ก็จะโอนอีกรอบนะครับสำหรับค่าเสี่ยงภัยอสม สองพัน บาทนะครับผมรวมถึงการติดตามข่าวสารอื่นๆไม่ว่าการเยียวยาน้ำท่วมเงินประกันรายได้เกษตรกรติดตามความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับสวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกห้า นะครับผมเช้านี้เรามาติดตามข่าวสารกันนะครับเริ่มต้นด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับนะครับวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกห้า ที่ผ่านมาเงินนะครับ คืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ยืนยันว่าเงินเข้าจริงท่านผู้ชมแต่แนะนำนะครับถ้าหากใครเงินไม่เข้านะครับสำหรับเงินคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาอันนี้ให้ดำเนินการลงทะเบียนขอคืนค่าน้ำค่าไฟใหม่นะครับผมซึ่งล่าสุดนั้นนะครับผมได้ลงทะเบียนให้กับอ่ะ ญาติพี่น้องของผมที่ลงทะเบียนคืนค่าไฟฟ้าปรากฏว่าผมลงทะเบียนใหม่แล้วก็เงินก็คืนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับผมพอดีเลยกับเงินที่เราขอคืนไปนะครับผมเช่นที่ผ่านมานะครับเดือนที่ผ่านมา ชำระค่าไฟไปที่หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ วันที่ สิบแปด ที่ผ่านมานะครับสิบแปด ตุลาที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าเงินได้คืนเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับหนึ่งร้อยสิบ บาทผมสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เงินเข้ามาจริงนะครับผมอันนี้ยืนยันนะครับใครที่เงินเข้าไม่เข้าอย่างไรก็ รายงานรายงานกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมซึ่งเบื้องต้นก็มีพ่อแม่พี่น้องบางคนที่เงินเข้าเหมือนกันแล้วก็เงินไม่เข้าเหมือนกันนะครับใครที่เงินไม่เข้าแนะนำลงทะเบียนคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาอ่ะค่าน้ำประปาใหม่นะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับนะครับเงินผู้พิการสองร้อยบาทนะครับผมก็เข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกันในวันที่ ยี่สิบสอง เมื่อวานที่ผ่านมานะครับเงินผู้พิการสองร้อยบาทก็เข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้พิการมีบัตรผู้พิการด้วยก็จะได้รับเงินในส่วนนี้สองร้อยบาทเบี้ยผู้พิการเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมท่านผู้ชมครับยังมีอีกอันก็คือสำหรับเงินค่าก๊าซหุงต้มนะครับเงินค่าก๊าซหุงต้มที่ จะเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งตอนนี้ยังได้รับอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนอยู่และครม.ก็ได้อนุมัติงบไปแล้วที่ว่าจะได้เป็น หนึ่งร้อย บาทนะครับต่อ สาม เดือนซึ่งนะครับการอนุมัติงบแล้วแต่ว่าวงเงินยังไม่เข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมซึ่งหากวงเงินเข้ามาแล้วอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ ท่านผู้ชมครับผมได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโครงการสามขอของประกันสังคมนะครับเบื้องต้นปรากฏว่าหลังจากที่มีการอนุมัติโครงการสามขอไปประมาณช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับก็ณตอนนี้ข่าวของโครงการสามขอประกันสังคมที่ว่าจะนำเงินเกษียณนำเงินที่เงินส่งเงินสมทบไปมาใช้ก่อนมาปล่อยกู้ก่อนมาใช้เงินเยียวยาก่อนอันเนี้ย ยังเงียบอยู่ท่านผู้ชมข่าวสารยังเงียบอยู่นะครับข่าวสารยังเงียบอยู่ซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรผมก็จะนำมารายงานให้ทราบอีกทีนะครับผม ส่วนท่านผู้ชมสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรนะครับทั้งของผู้ปลูกข้าวของทั้งของเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้ยังรอที่ประชุมครม.นะครับยังต้องรอที่ประชุมครม.อนุมัติเงินงบประมาณเหล่านี้อยู่ถึงจะมีการจ่ายเงินสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรแล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทอันนี้รอที่ประชุมครม.ก่อนนะครับส่วนผมได้ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะครับผมของพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพารานะครับซึ่งตอนนี้ก็มีพาดหัวข่าวออกมาว่าชาวสวนยางเคว้งกนยน่าจะเป็นการยางแห่งประเทศไทยนะครับเลื่อนเคาะประกันรายได้เฟสสี่งบสองหมื่นล้านอีกหนึ่งเดือนนะครับก็คือมีการเลื่อนประชุมสรุปการ เยียวยาประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางออกไปอีกคาดได้ข้อสรุปปลายเดือนพฤศจิกายนหกห้าซึ่งคาดว่าจะมีการประชุมช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหกห้าเดือนหน้าโน่นนะครับผมสมาคมเกษตรกรหวั่นทุนจีนแห่ย้ายฐานผลิตไปเวียดนามจี้รัฐชูจุดแข็งไทยผลิตยางธรรมชาติดึงดูดนักลงทุนเข้า อี อี ซี นะครับจากเดิมการกำหนดประชุมการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางปีสี่กำหนดไว้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นะครับเปลี่ยนไปเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า ซึ่งก็ เลื่อนออกไปเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับเนื่องจากรัฐบาลน่าจะใช้งบประมาณ จำนวนมากเพื่อเยียวยาพื้นที่ประสบปัญหาภัยพิบัติน้ำท่วมก่อนนะครับสำหรับสถานการณ์ราคายางนะครับผม วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกห้า นะครับราคายางแผ่นดิบชื้นทรงตัวอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมอีกทั้งฝนตกหนักหลายพื้นที่เกษตรกรไม่สามารถกรีดยางได้ อันนี้ก็คือยังอยู่ในระหว่างการสำรวจความเสียหายอยู่นะครับผมอันนี้ได้หากมีความคืบหน้าอย่างไรของเงินประกันรายได้เกษตรกรทั้งผู้ปลูกข้าวทั้งชาวสวนยางแล้วก็เกษตรกรด้านอื่นๆด้วยถ้าหากมีความคืบหน้าผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผม ท่านผู้ชมครับ สำหรับเงินอสมนะครับมาส่วนมาดูส่วนของเงินอสมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับได้รับไปแล้วนะครับผมสำหรับเงินค่าเสี่ยงภัยอสมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทซึ่งมีการโอนสองรอบนะครับห้าร้อยบาทโอนครั้งละห้าร้อยบาทสองรอบรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับและมีข่าวออกมาว่าในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับเงินอสมก็จะโอน ค่าเสี่ยงภัยอีก สองพัน บาทสำหรับเงินค่าเสี่ยงภัยอสมโอนเข้าที่บัญชีอสมอีก สองพัน บาทในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสารกันว่าจะโอนจริงหรือไม่ถ้าหากโอนไม่โอนอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับ ส่วนท่านผู้ชมของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับปี หกหก นะครับก็มีข่าวออกมาแต่ว่ายังไม่มีการสรุปว่าจะมีโครงการจริงๆนะครับเดี๋ยวรอที่ประชุมประชุมครม.ก่อนว่าจะมีโครงการไหนบ้างที่ได้ข้อสรุปแล้วก็อ่าจะมีการ เป็น <coughs> ของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้อง คนไทยทุกคนนะครับผมซึ่งคาดว่าโครงการที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ได้แก่โครงการคนละครึ่งเฟสหกโครงการช็อปดีมีคืนโครงการช็อปช่วยชาติโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับอันนี้รอที่ประชุมครม.อนุมัติก่อนว่าจะมีโครงการไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับผม โอเคท่านผู้ชมส่วนเงินเยียวยาน้ำท่วมก็เหมือนกันนะครับเยียวยาน้ำท่วมครอบครัวเรือนละ สามพัน บาทรวมถึงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอันนี้ก็รอที่ประชุมครม.สรุปอีกครั้งก่อนว่าจะมีการจ่ายเยียวยาเมื่อไหร่นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนท่านผู้ชมนะฮะ สิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้ตุลาคมนี้นะครับวงเงินที่ต้องใช้ให้หมดก็ได้แก่วงเงินคนละครึ่งเฟสห้า แปดร้อยบาท รวมถึงวงเงินเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทวงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อยบาทก็ใช้ให้หมดภายในเดือนนี้เดือนตุลาคมด้วยนะครับผมส่วนความคืบหน้าในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับสำหรับท่านที่อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับทั้งคนเก่าและคนใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับณตอนนี้ก็คืออยู่ช่วงของการเปิดลงทะเบียนอยู่นะครับเป็นการขยายเวลาการเปิดลงทะเบียนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า สำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและตอนนี้ใครที่ลงทะเบียนไปแล้วก็ต้องกลับมาตรวจสอบผลนะครับว่าผลของท่านผ่านหรือไม่ผ่านณข้อมูลเบื้องต้นนะครับผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผมซึ่งมีคำแนะนำอยู่นะครับผมได้ โพสต์ที่เว็บไซต์ของผมนะครับใหม่สงกรานต์ ดอท คอม ว่าสถานะแบบไหนต้องดำเนินการอย่างไรที่เว็บไซต์ของใหม่สงกรานต์ ดอท คอม นะครับก็ไปติดตามกันดูได้ท่านผู้ชมช่วงนี้ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับหรือว่ามีคำแนะนำต่างๆก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้สำหรับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันหยุดที่ดีนะครับผม ยี่สิบสาม ตุลาคม หกห้า ใครที่ทำงานอยู่ก็สู้ๆนะครับใครที่พักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมสวัสดีครับ